นะคะ ตรงนู้นค่ะใกล้ๆบ้านเราก็เดินมาถึงบ้านเราก็เจอตาเจอยายเจอขี้เจอหมา นะคะ แมวฉันนะคะแต่น้องแมวฉันก็ไม่ได้ค่อยเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนค่ะก็ไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ นะคะ ตรงนู้นค่ะใกล้ๆบ้านเราก็เดินมาถึงบ้านเราก็เจอตาเจอยายเจอขี้เจอหมา นะคะ ฮะ ตัวค่ะ เนี่ยค่ะตาขวาค่ะ เดี๋ยวก็เสื้อมันตาแล้วค่ะ แล้วก็แมวสีขาวก็ชื่อว่ามีตังค่ะก็เป็นแมว แล้วก็เสือลายมาตาเลยค่ะแล้วเอาที่น้องแมวฉันนะคะแต่น้องแมวฉันก็ไม่ได้ค่อยเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนค่ะก็ไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ เนี่ยตากผ้าด้วยค่ะ เนี่ยตากผ้าด้วยค่ะ สวยมากสวยเวอร์แต่วันนี้วันเสาร์ก็ใส่สีม่วงเด้อไอ้บ้าใส่สีม่วงคุณครูบอกว่าลายมาตากแล้วค่ะ อันนี้ วิงเด้อนี่วิงเด้อเดี๋ยวให้ดูนะคะไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่เด้อไม่เป็นไรเด้อ เมื่อหน้ามีกระโปรงร้านด้วยลายมาตากแล้วค่ะ อันนี้ วิงเด้อนี่วิงเด้อเดี๋ยวให้ดูนะคะ แล้วก็แมวสีขาวก็ชื่อว่ามีตังค่ะก็เป็นแมว เดี๋ยวค่อยดูนะคะ เนี่ยตากผ้าด้วยค่ะ ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะตากผ้าค่ะ เดี๋ยวก็เสื้อมันตากแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยดูนะคะร้านมาตากแล้วค่ะ อันนี้ วิงเดอร์นี่วิงเดอร์เดี๋ยวให้ดูนะคะแมวฉันนะคะแต่น้องแมวฉันก็ไม่ได้ค่อยเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนค่ะก็ไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็แมวสีขาวก็ชื่อว่ามีตังค่ะก็เป็นอันเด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  อันเด อันเด เดี๋ยวค่อยดูนะคะแมวฉันนะคะแต่น้องแมวฉันก็ไม่ได้ค่อยเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนค่ะก็ไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ นี่ หอบเสื้อผ้ามาแล้วค่ะนี่เสื้อผ้าหลานอีกค่ะ มีเสื้อเอี่ยมเนี่ยนะคะหลานต้องเอาไปเรียนค่ะนี่ หอบเสื้อผ้ามาแล้วค่ะนี่เสื้อผ้าหลานอีกค่ะ มีเสื้อเอี่ยมเนี่ยนะคะหลานต้องเอาไปเรียนแมวฉันนะคะแต่น้องแมวฉันก็ไม่ได้ค่อยเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนค่ะก็ไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ ไปเดิน นี่นะเดินเดิน เดิน ด้านบอ อันเด คุณครูพิมพ์กับคุณน้อยบอกว่าถ้า วันเสาร์วันสีม่วงก็ต้องใส่นะคะ ถ้าใคร แล้วก็เสือลายมาตามเลยค่ะแล้วเอาที่โน้นนะคะตรงนู้นค่ะใกล้ๆบ้านเราก็เดินมาถึงบ้านเราก็เจอตาเจอยายเจอขี้เจอหมา นะคะ คุณครูพิมพ์กับคุณน้อยบอกว่าถ้าวันเสาร์วันสีม่วงก็ต้องใส่นะคะ ถ้าใคร เนี่ยตากผ้าด้วยค่ะแมวฉันนะคะแต่น้องแมวฉันก็ไม่ได้ค่อยเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนค่ะก็ไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ สวยมากสวยเวอร์แต่วันนี้วันเสาร์ก็ใส่สีม่วงเด้อไอ้บ้าใส่สีม่วงคุณครูบอกว่าให้ลงมือมาไม่ช่วยนะคะ ดูนะคะมารวยอยู่ตรงประตูค่ะ ใกล้ๆบ้านเราเองนะคะ ไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่เด้อไม่เป็นไรเด้อ เมื่อหน้ามีกระโปรงร้านด้วยนี่นะคะตากผ้ายังไม่เสร็จอีกค่ะป้าดูอีก จักผ้าสักกะเลียงแบบนี้สวยเบอร์ ฮะ นี่ หอบเสื้อผ้ามาแล้วค่ะนี่เสื้อผ้าหลานอีกครับ มีเสื้อเอี่ยมเนี่ยนะคะหลานต้องเอาไปเรียนค่ะไปเด้อ นี่นะเด้อเด้อเด้อ ด้านบอ อันเด้อ เนี่ยตากผ้าด้วยค่ะ นี่นะคะตากผ้ายังไม่เสร็จอีกค่ะป้าดูอีก จักผ้าสักกะเลียงแบบนี้สวยเบอร์ ฮะ สวยมากสวยเวอร์แต่วันนี้วันเสาร์ก็ใส่สีม่วงเด้อไอ้บ้าใส่สีม่วงคุณครูบอกว่า เนี่ยตากผ้าด้วยค่ะ เนี่ยตากผ้าด้วยค่ะ แมวฉันนะคะแต่น้องแมวฉันก็ไม่ได้ค่อยเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนค่ะก็ไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ ร้านมาตากแล้วค่ะ อันนี้ วิงเดอร์นี่วิงเดอร์เดี๋ยวให้ดูนะคะ ฮะ แล้วก็เสือลายมาตาด้วยค่ะแล้วเอาที่น้องไปเด้อ นี่นะเด้อเด้อ เด้อ ด้านบอ อันเด้อ เดี๋ยวค่อยดูนะคะแล้วก็ ไม่ใช่น้องพี่นะคะ น้องแมวค่ะเจอหูบ้านฉันตลอดเลยค่ะมารวยมีตังแล้วก็แมวสีขาวก็ชื่อว่ามีตังค่ะก็เป็นแมวแล้วก็ ไม่ใช่น้องพี่นะคะ น้องแมวค่ะเจอหูบ้านฉันตลอดเลยค่ะมารวยมีตังนี่นะคะตากผ้ายังไม่เสร็จอีกค่ะป้าดูอีก จักผ้าสักเลียงแบบนี้สวยเบอร์ สวยมากสวยเวอร์แต่วันนี้วันเสาร์ก็ใส่สีม่วงเด้อไอ้บ่ใส่สีม่วงคุณครูบอกว่า